สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับโป๊ะ Indy Channel เจอกันวันนี้นะคะ เราจะพามาเจอกันที่วัดเขาตะแบกอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ทริปนี้เราจะไปท้าความเสียวอยู่บนกระจก เราจะไปเดินวิ่งบนเล่นบนกระจกนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดแลกคูปองซื้อข้าวนะคะ ซื้อข้าวด้านไหน
นี่เราก็จะ
สองร้อยค่ะ
แลกคูปองกันก่อน
เป็นเด็กมันเล็กจะไปพูดอย่างนี้ คูปองกินข้าว อ่า เราต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่างนะคะ เข้าห้องน้ำกินให้อิ่ม <laughs> รีบขึ้นรีบลง
ครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไปค่ะ ทางขึ้นนะคะ ขึ้นเริ่ม
ส่งไปสองคนมันก็ส่ง
ตอนนี้เกิดดีขึ้นมาแล้ว
อันนี้เป็นสะพาน ที่ว่าทางที่เราจะไปสกายวอล์กกันนะครับ
นี่ขอขอร่มหน่อย ขอร่มหน่อย อันนี้ อันนี้เป็นการโฆษณาป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs>
อืม หนูจะปลิวไปกับลมไหมเนี่ย ลมมันแรง
ไปไปกันเลยครับ
มันจะมีสองทาง อันนี้ทางบันไดจะเป็นทางลัด
รัดจริงหรือเปล่า
ลัดจริงเปล่า
<laughs>
ตัวนี้จะเป็นทางลัด อีกทางหนึ่ง
แต่เราแต่เราเลือกที่จะไปทางบันไดกันนะครับ
แต่เราเลือกที่จะเหนื่อย อันนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหม ดูด้านล่าง อันนี้ยังไม่ขึ้นทางเลย ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย
นี่ขึ้นมาได้หน่อย กี่ขั้นนะครับ
สามร้อย
สามร้อยขั้น
ถ้าเหนื่อยไปทางนี้ดีกว่าแต่
อ๋อ
พี่ก็ไปไม่ถึงนะเหนื่อยอ่ะ
มา
ครับ
ก็เลยให้พวกเขาขึ้นไปลงมาก่อน
อ๋ออันนี้พี่พี่จังไม่ถึงไอ
ไม่ค่ะเนี่ยเขาขึ้นไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้คิวเลย
อ๋อ ครับ
น่าจะรอบสุดท้ายหรือเปล่ายังไม่รู้ว่าคนเยอะมากข้างบน
อืมโอ้มันมีมีคิวต่ออีก
อืม
ใช่ค่ะเข้าตามเข้าตามสีอ่ะเขาปล่อยเข้าทีแล้วแบบเป็นกลุ่ม
ทีละสีอ๋อ
อ๋อครับไปกันต่อ
ข้างบน
<laughs> ครับ
อีกสามร้อยขั้น
แต่ถ้าว่าเขามาทางนู้นจะ
ไป
ไป
ขอบคุณครับพี่ <laughs> เดินทางกันต่อเลยเรา
สามร้อยกว่าขั้นก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ใกล้จะถึงแล้ว <laughs> ใกล้จะถึงแล้ว อีกไม่กี่ก้าว
ถึงแล้ว
ใครที่คิดจะมานะครับ ต้อง
ฟิตร่างกายก่อน
ฟิตกำลังขาให้ดีๆเลยนะครับ
ไปลงลงอีก อันนี้ลงอีก น่าจะประมาณ ห้าสิบขั้น
ห้าสิบขั้นนะ
กะเอา
<laughs> ลงไปที่สะพานกระจกนะครับ
ตอนนี้เราก็จะมาซื้อบัตรนะคะ บัตรเพื่อเข้าไปในสถานที่ น่าจะเป็นซื้อแบบเป็นสี เข้าตามสีที่เขาเรียกเข้า สีละหนึ่งร้อยคนนะคะ
<laughs> ไป
แต่เราต้องไปดูก่อนว่าเราจะได้สีอะไร
ตอนนี้ครับเราก็ต่อแถวซื้อตั๋วกันอยู่นะครับ <laughs> สองคนครับ
ของเราเข้า
นะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะ รอคิวที่จะเข้าไปที่สกายวอล์ก
บัตรสีแดงนะคะบัตร
เราได้บัตรสีแดงนะครับ
นั่งรออยู่กลางแดด ฟินแดดมากเลย
เขาจะแบ่งเป็นสีสีละสิบห้านาทีในการเข้าชมสกายวอล์กนะครับ
แต่เราน่าจะพลาดไปสองชั่วโมงนี่แหละ
ตอนนี้เมาแดดแล้ว
มัวแต่ไปนั่งรออยู่ ตอนเช้าเป็ดเป็ด
สีแดงสีฟ้าของเราไง
เราเตรียมใส่รองเท้ารอเข้าแล้วสีแดง
เจ๊ใส่รองเท้ารอเข้าแล้ว
มองไปข้างหน้าได้นะ แต่อย่ามองแต่อย่ามองลงข้างล่าง
เขาบอกว่าให้เดินกระจกอ่ะ จะไม่เหวี่ยงถ้าเดินริมริมแล้วมันจะโอเค
ใช่ เขาหลอกให้เราเดินกระจก เฮ้ยสั่นเนาะ
บรรยากาศเป็นไง
เป็นไงเขาขาสั่นดิอย่ามองลงไปข้างล่าง
กลัวอะไรอ่ะ
ให้มองไปข้างหน้า
ไม่ต้องกลัว <laughs> บอกบอกไม่ต้องกลัว ยังสั่นเลยนั่งดิ เนี่ย
ดูหน้าตาดิจริงจังนะ
ขึ้นครับรอสักครู่ข้างในนะครับเดินไปเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องกลัวเดินไปเรื่อยๆเลยครับเดินไปเรื่อยๆเลย
ดอดิ
จะนอนเลยเหรอ
ข้างหน้ายังมีที่ว่างอยู่นะครับข้างหน้ายังมีที่ว่างอยู่นะครับ
ถ่ายนั่งอ่ะถ่ายนั่ง
เดินไปเรื่อยๆเลยครับ
ว่า โอ้ตาหยีแล้วไงน่ะนอนไปเลยก็ได้มั้ง อ่าเดินละ
ข้างหน้านะครับเดินไปเรื่อยๆเลยครับข้างหน้าเดินไปเรื่อยๆแล้วหลังจะเข้าแล้วนะครับหลังจะเข้าแล้วนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ได้ครับดีจบได้สะอาด
วันนี้เรามาสกายวอล์กมาเช็ดกระจกนะคะ
วันนี้เรามาเช็ดกระจกให้เขาแล้วเมื่อกี้นี้
นอนนอนได้ประมาณเกือบกิโลแล้วอ่ะ
ก็ <laughs> เดี๋ยวก็ถ่ายรูปอยู่ แล้วก็นี่เป็น ระดับความสูงก็บอก ยี่สิบห้า เมตรจากพื้นก็ รู้สึกชิวๆอ่ะ
ไหน ชิวแบบไหนมองข้างล่างนี่ล่ะ
ไม่เห็นสั่นเลย ชิวๆ เป็นไงบ้าง
สั่น
สั่น ไปเดินต่อไปเรา
โอเคเราก็ผ่านจุดนั้นมาได้แล้วผ่านจุดกระจก เสียวมาก
เสียวมากก็ได้รูปไปหลายรูปแล้วนะครับตอนนี้
เออ โอเค
<laughs> โซนกระจกนะครับ แต่ยังไม่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ มันก็จะมีต่อไปจนถึง ปลายสะพานอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งซึ่งจะเป็นทางลง ไป
ถ่ายประมาณร้อยรูปใช้ได้กี่รูปวะเนี่ย
<laughs>
ไปปอ เจ้าของถ่ายร้อยรูปจะได้รูปนึง
ไอ้เข้มถ่ายให้โอ้โห แดดเข้าหน้าตาเบลอ
ถ้าถอดรองเท้า ตอนตอนแรกๆมองข้างล่างอ่ะกลัว พออยู่ไปอยู่ไปก็ชิน ตอนก้าวขาลงกระจกกันแรกบานแรกเลย
ขาสั่นนะ
ขาสั่นนะมองข้างล่างไงกลัว
อ๋อ แล้วพอหลังๆมา
โอ๊ยวิ่งเลยจ้า
ไม่อยาก ไม่อยากกลับ
เออ
<laughs>
วิ่งเลยจ้าเจ้าหน้าที่ไล่ตามตูน เป็นไงบ้างคะสำหรับทริปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับโป๊ะอินดี้ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ที่นี่นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ